มึงว่ากูเป็นตัวอะไร
หนู
แมว กูเป็นแมวเด้อ บ่ใช่อึ่งไข่นะ เดี๋ยวกูจะเล่าประวัติกูให้ฟังว่ากูมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะ วันนั้นกูก็อยู่ของกูดีๆ แหละ มีอีฝรั่งที่ไหนไม่รู้สองคน จับกูส่งโรงพยาบาล บอกกูหน้าเหมือนหนู แล้วเขาก็เอากูมาหาบ้านเนี่ย จากเกาะกูดเนี่ย พากูนั่งรถบัสมาลงที่ถนนข้าวสารกรุงเทพ
ไม่รู้ นั่นเผาแล้ว
สุดท้ายอีแม่กูหลงกลค่ะ คิดว่ากูเป็นแมวสฟิงซ์ คนในโพสต์เนี่ยเขาแย่งกันเต็มเลย เขาคิดว่ากูเป็นสฟิงซ์จริงๆ ถ้ารู้ไหมล่ะ กูเดินหลงทางขาดสารอาหารอยู่เกาะกูดนู่น พากูมารักษา นั่นนู่นนี่ หมอบอกขาดสารอาหารจ้ะ กูเลือดจาง สัดส่วนกูผิดแปลกไปกว่าแมวไทยปกติ กะโหลกกูไม่โต แคลเซียมกูน้อย เพราะอะไร เพราะกูขาดสารอาหารค่ะ แต่หูกับตาเนี่ยมันโตปกติ มึงเห็นหนังกูลอกไหม ลอกเป็นสาหร่ายเลย หมอบอกเชื้อราทั้งตัวเลยกูเนี่ย ทำไงอะแม่กูรักษายาวเลยทีนี้ ไหนอะสฟิงซ์อะ สฟิงซ์ที่เขาแย่งกัน ว้าย นี่ดูหนังกูสิ แตกเป็นปลาดุกย่างเลย นั่นพุงกูเองนะ ไม่ใช่อึ่งไข่ที่เขาว่ากัน ใครๆ ก็เรียกกูอึ่งเนี่ย กูเบื่อมากเลย หนังกูเริ่มลอกแล้วเห็นปะ แต่พุงกูเนี่ยพยาธิเพียบ เขาบอกพยาธิพุงกูเยอะมากเลยนะ ถ่ายไปห้าหกครั้งกูยังขี้มาเป็นพยาธิอยู่เลยทุกวันเนี่ย โอ้โห กว่ากูจะพุงยุบได้ กูก็ไม่เข้าใจนะ การมีพุงนี่มันไม่สวยตรงไหนวะ บูลลี่อะไรกันวะ เนี่ย พุงยุบแล้วดูสภาพดิ ดาดาเชียหย่องกอดเลย มึงว่าสวยเหรอ หุ่นแบบเมื่อกี้สวยกว่าตั้งเยอะนะ นี่อาการกูก็ดีขึ้นแล้ว ขนเริ่มมาแล้ว หลอมๆ แหลมๆ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย สีอะไรกูยังไม่รู้เลย กูโตมากูจะเป็นอะไร เขาก็ยังคิดว่ากูเป็นแมวสฟิงซ์อยู่ <laughs> อ้าว อยู่ๆ แบบขนกูงอกค่ะ ขนกูเริ่มยาวแล้ว เขาก็งงกัน เอ๊ะ สฟิงซ์อะไรมีขนวะ ฮะ แววสวยกูมาแล้วเห็นไหม ขนกูขึ้นเต็มตัวเลย แม่กูเลี้ยงพักเดียว ความแตก สรุปแมวไทยจ้ะ ไม่ใช่สฟิงซ์จ้ะ แย่งกันนักเป็นไงล่ะ โดนกูหลอก เอ๊ะ กูได้เข้ามาอยู่ห้องแอร์นะ มันอยู่สบาย เป็นไง สวยเลย ขนกูยาวเฟื้อยเลยนี่เป็นไง หนาแน่นมาเลย สฟิงซ์ไหนอะ ใครว่าสฟิงซ์ฮะ สวยนะ เอ้ย แววสวยกูนี่สวยไม่เบาเหมือนกันนะกูเนี่ย